One News ตรงไปตรงมา
เป็นวัยรุ่นฮอร์โมนมันว้าวุ่นอยากจะออกไปซิ่งไปใช้ชีวิตให้มันหลุดโลก ก็เหมือนน้องๆนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่บางคนนี่ขอเงินพ่อเงินแม่มาซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ไว้ใช้ชีวิตฮอร์โมนแต่ออกจากร้านก็ดันไม่ซื้อหมวกกันน็อกมาด้วยพอโดนเรียกก็เดือดร้อนพี่ตำรวจจราจรเขาอีก แต่โบราณว่ากันว่ากันไว้ดีกว่าแก้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เลยจัดมอบหมวกกันน็อกให้กับน้องๆนักศึกษาเพื่อรณรงค์ให้นักศึกษาขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกทุกครั้งเมื่อขี่รถจักรยานยนต์เพื่อลดความสูญเสียหากเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน น้องคนไหนสวยๆยังได้ร่วมเป็น ambassador สวมหมวกนิรภัย 100% ไปตามถนนสายต่างๆในตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนสวมหมวกกันน็อกอย่างน้องคนนี้ อูตาเกรไปอีก
มันมีความปลอดภัยต่อตัวเองและต่อคนที่บ้านเนี่ยค่ะ เขาจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเนี่ยค่ะ ก็รณรงค์ทุกคนมาสวมหมวกด้วยกันเยอะๆนะคะ
พูดได้สตรองมากคุณน้องคุณพี่เห็นแววนางแบบมาแต่ไกลซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เชื่อว่าการรณรงค์ด้วยการแจกหมวกกันน็อกจะช่วยลดอุบัติเหตุเหมือนกับจังหวัดอื่นๆที่มีสถิติลดลงเมื่อมีการรณรงค์นี้ ได้รับแจกแล้วก็เอาไปใส่กันด้วยนะจ๊ะน้องๆเพราะที่พี่ๆตำรวจต้องเข้มงวดกวดขันแบบนี้ก็เพื่อชีวิตของน้องๆนั่นเอง
One News ตรงไปตรงมา